ชีวิตที่ไร้เป้าหมายก็เหมือนนาฬิกาที่เดินแต่ไม่เคยบอกเวลา เหมือนเรือที่ล่องไปแต่ว่าไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ที่ไหน วันเวลาผ่านไปแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย
ไหนใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังเคว้งคว้างล่องลอยไร้จุดหมายอยู่บ้างคะ
วันนี้มี 7 เคล็ดไม่ลับจับทิศทางให้ชีวิตก่อนที่วันหนึ่งเราจะเสียดายว่ามันช้าเกินไปไหม 1. ถามใจตัวเองให้ชัดว่าเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่ เพราะว่าถ้ายังไม่รู้ปลายทางก็ไม่มีทางถึงที่หมาย เช่น อยากมีชีวิตอิสระแต่ยังทนอยู่กับสิ่งที่บั่นทอนหัวใจในทุกวัน ถามให้แน่ชัดว่านี่ฉันกำลังใช้ชีวิตหรือฉันกำลังรอวันให้เวลามันหมดไป 2. เขียนเป้าหมายให้ชัดเหมือนมันจะเกิดขึ้นแน่นอนเป้าหมายที่เขียนคือจุดเริ่มต้นของการลงมือ เช่น เขียนลงกระดาษไปเลยว่าใน 6 เดือนฉันจะลดน้ำหนัก 10 กิโล อย่าคิดไว้ในหัว เขียนมันออกมาแล้วเริ่มทีละก้าว 3. เลือกให้เป็นว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิตนี้ เพราะคนไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่ มักจะเสียเวลาไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง อันนู้นก็สำคัญ อันนี้ก็สำคัญ เช่น อยากมีเงินเก็บแต่คืนเงินทั้งหมดไปกับการช็อปออนไลน์ อยากเปลี่ยนชีวิตแต่ก็ยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรม มันก็ไม่ได้นะจ๊ะ 4. ย่อยเป้าหมายใหญ่ให้กลายเป็นภารกิจรายวัน ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการก้าวใหญ่ๆค่ะแต่มันเกิดจากการที่เราไม่หยุดเดินอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้คล่อง อยากจะพูดให้ได้ แค่เริ่มวันละ 5 นาที ท่องคำศัพท์วันละ 3-4 คำ ทำไปเรื่อยๆ ก็ชนะคนที่ยังรอจังหวะจะเริ่มแล้วนะ 5. เชื่อในทางเลือก แม้จะยังไม่มีใครเข้าใจเลยสักคน คนที่กล้าฝันใหญ่ มักจะถูกหัวเราะในตอนเริ่มต้นเสมอ ใครจะพูดใครจะว่าอะไร ยังไงก็ช่างไม่เป็นไรเลยค่ะ มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่รู้ เช่น ลาออกจากงานดีๆ เพื่อเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ บางคนอาจจะหัวเราะว่ามึงบ้าหรือเปล่า เงินก็ดีอยู่แล้วมึงออกไปทำไม คนรอบตัวอาจจะไม่เข้าใจ แต่เราเท่านั้นที่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน 6. ยอมล้มแต่ห้ามยอมลืมเป้าหมาย ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่บทจบ ลงทุนแล้วพังธุรกิจไม่รอด อย่าลืมว่าไม่มีใครที่สำเร็จโดยไม่เคยล้ม ไม่เคยเจ็บมาก่อน เรียนรู้จากมันค่ะ พัฒนาปรับใช้แล้วก็ก้าวเดินต่อไป 7. อยู่ใกล้กับคนที่มีไฟ เพราะไฟมันจุดติดกันได้ แรงบันดาลใจไม่ใช่สิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่มันคือน้ำมันแห่งชีวิต อยู่กับคนที่กล้าฝัน คุณจะกล้าลุกขึ้นมาทำบางอย่างที่คุณไม่เคยทำ อยู่กับคนที่กล้าทำ คุณจะกล้าเริ่มในสิ่งที่คุณไม่คิดที่จะเริ่ม ชีวิตไม่มีทางยาวพอสำหรับการเดินหลง แต่ทุกก้าวหลังจากนี้จะมีพลัง ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังจะไปที่ไหน ถ้าคลิปนี้สะกิดใจคุณได้ ฝากกดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักให้กับเพื่อนที่กำลังหลงทาง
เพื่อเราจะได้เดินไปด้วยกัน ในทิศทางที่เรารู้ค่าและมีความหมายกับหัวใจของเราเอง ขอให้ทุกคนโชคดีมีรักมีสุข มีอิสระร่ำรวยและมีพลังครูแอร์ออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ